สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของการทำนายดวงเกี่ยวกับความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปี 2563 ค่ะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ จนถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่คุณมีลัคนาที่อยู่ในราศี กุมภ์นะคะ ตามการแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันออกนะคะ คุณก็สามารถรับชมเป็นกำลังใจเป็นแนวทางได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีกุมขาว่าพวกคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ มาดูกันข้างบนสุดนะคะ Seven of Pentacles นะคะ 7 เหรียญไพ่ Death นะคะ Two of Pentacles 2 เหรียญ Nine of Cups นะคะ Five of Cups 5 ถ้วยนะคะ The Magician นะคะ Six of Wands Six of Cups นะคะ 6 ไม้เท้า 6 ถ้วยด้วย Hierophant แล้วก็ 1 ดาบขึ้นมานะคะสำหรับแนวทางความรักของพวกคุณรู้สึกว่าเผชิญกับปัญหาเผชิญกับความทุกข์ใจ หลายๆ เรื่องที่มันค้างคาไม่เคยจบสิ้นเป็นปัญหาเก่าๆที่ยืดเยื้อคาราคาซังมานานมากๆนะคะ ใน จิตใต้สำนึกความรู้สึกของชาวกุมลัคนากุมอยากได้ความสงบ อยากได้ความสุขแบบยั่งยืน แบบไม่มีการถูกคุกคามอะไรทั้งนั้น ตัวคุณเหมือนคนที่คอยลักษณะเหมือนมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสี คอยทำร้ายจิตใจของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ความเป็นห้าถ้วยบอกว่าชาวราศีกุมขา คุณกำลังเหนื่อยกำลังท้อแท้กับปัญหาของความรักอยู่หรือเปล่านะคะ ดูธรรมชาติของคุณแล้วคุณจะเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ชัดเจนทางความรู้สึกและอารมณ์มากๆ ไม่ชอบการมีปัญหา ไม่ชอบการมีอะไรที่มันคาราคาซังนะคะแต่เป็นคนที่ถ้าเกิดปัญหาปุ๊บคุณจะเคลียร์ทันทีนะคะ แล้วก็รักในศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆนะคะ ดูจากสิ่งเร้ารอบข้างนะคะ The Magician แล้วก็ 6 ถ้วยขึ้นมา คืออาจจะคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าอยู่หรือเปล่า หรือว่าปัญหาในเรื่องของชู้สาวในครั้งนี้มันเป็นในเรื่องของความหึงหวง นะคะ การแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่า The Magician เนี่ยคือคนที่คุณคบอยู่มีเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีแรงดึงดูดคนอื่นเข้ามาเยอะนะคะ แล้วเกิดปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจตรงกันนะคะ มีปัญหาค่อนข้างเยอะทีนี้ความเป็น6ถ้วยเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้น ยืดเยื้อมานานมากๆนะคะ ไม่เคยจบไม่เคยสิ้นเลยนะคะ อาจจะเป็นบุคคลใกล้ตัวที่มามีบทบาทอิทธิพลมากๆเลย ตัวคุณก็เหมือนคนที่ เหมือนเหนื่อยนะคะ เหนื่อยอยากเอาชนะด้วยนะคะ อยากชนะแล้วก็ บางครั้งเนี่ยสับสนด้วยนะคะว่าตัวเองจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ ปัญหาของคุณนะคะ Two of Pentacles ขึ้นมา 2 เหรียญ รู้สึกว่าน่าจะมีมือที่ 3 เข้ามา คือเป็นลักษณะของบุคคลรอบข้าง เกี่ยวกับคนในบ้าน เกี่ยวกับคนในครอบครัวเป็นเพื่อนก็ได้ เป็นบุคคลที่ไม่ได้หวังดีกับความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความอิจฉาหรือว่า คอยเข้ามาทำให้แบบสร้างความร้าวฉานก็ได้นะคะ 5 ถ้วยขึ้นมาเนี่ย 9 ถ้วย หึงหวงนะคะ มีปัญหาเยอะมากๆเลยนะคะ ประเด็นตรงนี้คุณรอคอยการจบสิ้น รอคอยการยุติในปัญหาที่มันยืดเยื้อมานาน ใจของคุณนะคะ ถามว่าคุณรักคู่รักของคุณไหม จริงๆอ้อมองว่าคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณทุ่มเทสุดตัวสุดๆนะคะ แล้วคุณก็ปรารถนาดีกับเขามากๆด้วย คุณมองว่ามันเป็นความรักที่ อาจจะเป็นรักแท้หรือว่าเหมือนพยายามที่จะใจเย็น พยายามที่จะควบคุม control อารมณ์ตัวเอง หรือว่ามองทุกอย่างตามโลกแห่งความเป็นจริง อยู่บนพื้นฐานของความมีศีลธรรมสิ่งที่ถูกต้องอยู่นะคะ พยายามหักห้ามใจหักห้ามอารมณ์ซะด้วยซ้ำเนาะ ทีนี้ดูจากปัญหาของคู่รักความรักของพวกคุณนะคะ ชีวิตคู่ของชาวกุมลัคนากุมเหนื่อยมากๆ ตัวคุณต้องใช้ความอดทนสูงมากๆในการเฝ้ารอคอย ให้ปัญหามันยุติหรือว่าคนที่คิดไม่ดีกับคุณ เขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเองนะคะ เพราะนั้น รักครั้งนี้มีอุปสรรคนะคะ ต้องใช้ความแข็งแกร่ง การยืนหยัดในความรักความสัมพันธ์เพื่อให้ชนะกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดูจากคู่รักของคุณแล้ว เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณเลยก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ คือเหมือนจะแก้ไขปัญหาได้ แต่ดูแนวโน้มแล้วไม่น่าจะแก้ได้นะคะ ยกเว้นว่าตัวคุณเหมือนคนที่ต้องคอยเคลียร์คอยสะสางนะคะ ทีนี้ความเป็นไพ่หกไม้เท้า แนวทางออกคืออยากให้คุณมีความอดทน ทุกๆความสำเร็จนะคะ มันจะเกิดขึ้นได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลานานมากๆ ความรักของพวกคุณมันจะมีคุณค่าต่อกันมากยิ่งขึ้น เนาะในถามว่าคู่รักของคุณมีใจให้คุณไหมบางคู่นะคะ มันมีคนอื่นเข้ามาไง พอมีคนอื่นเข้ามาแล้วก็เกิดความหวาดระแวง เกิดความไม่เชื่อใจต่อกันหรือความคลุมเครือในความสัมพันธ์ The Devil นะคะ ทีนี้อยากรู้ว่า Five of Cups คืออะไรก็เลยเปิดขึ้นมาเจอ The Devil ขึ้นมาเนี่ย เพราะนั้นมีคนไม่หวังดีในความสัมพันธ์ หรือว่าบางคู่มีคนพยายามที่จะเข้ามาแทรกตรงกลางในความสัมพันธ์ แต่มันยังเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะแล้วอาจจะทำให้คุณแบบเหมือนรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตัวเองมีแฟนมีคู่รักแล้วอะพยายามเดินทางสายกลางนึกถึงสิ่งที่ถูกต้อง ยึดมั่นถือมั่นนึกถึงคุณงามความดีของคู่รักอยู่ก็ได้นะคะวันนั้นดูจากหน้าไพ่แล้ว อดทนเยอะๆ ใจแข็งเยอะๆนะคะ ราศีกุมค่ะปัญหาทุกอย่าง มันย่อมเกิดขึ้นได้และมันก็ต้อง จบลงได้เหมือนกันเนาะ ดูในส่วนของ Clarify เพิ่มเติมนะคะ เป็นไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Magician เพราะนั้นอนาคตในความรักที่สดใส นะคะ จะเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าคุณจะต้องแข็งแกร่ง คุณจะต้องมีความซื่อสัตย์ยึดมั่นถือมั่นในความรักให้ได้นะคะ มองทุกสิ่งทุกอย่างตามเหตุผลที่ความจะควรจะเป็นนะคะ แน่วแน่กับความรักความสัมพันธ์ และพวกคุณจะเห็นแสงสว่าง เห็นความรักที่สดใส ความสัมพันธ์ที่ไปในเชิงบวกนะคะเนาะช่วงนี้อย่าเพิ่งถอดใจกับความรัก บางเรื่องมันไม่ได้ดั่งใจก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ต้องอดทนรอมากๆเลย แต่ปัญหาที่ดูจากหน้าไพ่แล้วถามว่าจบไหม มันต้องจบแน่นอนค่ะนะคะ ครั้งนี้มันจะเป็นความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายนะคะ คุณจะไม่ยอมก้มหัวให้กับหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่หรือตัวเล็กลงก็ได้ เพราะ5ถ้วยเนี่ยบอกว่าเป็นสิ่งที่บั่นทอนกำลังใจชาวราศีกุมอย่างหนักเลย นะคะ หรือว่าบางคนนะมีปัญหาในเรื่องของ คนเก่าๆนะคะ ในบางคู่นะคะ คือคบกันอยู่ดีๆ แล้วมีคนเก่าเนี่ยโอ้วนเวียนกลับมานะคะมาสร้างความหวั่นไหวในความรู้สึกหรือทำให้ทั้งคู่เกิดความระแวงไม่ไว้ใจกันเอาซะเลยนะคะ เพราะนั้นในความรักครั้งนี้ใช้ความอดทนสูงมากๆ แต่สุดท้ายแล้วคุณคือผู้ถูกเลือกหรือคุณคือคนที่มีสิทธิ์ที่จะเลือก คนที่ใช่ในชีวิตของคุณนะคะ ความรักในครั้งนี้อดทนให้มากๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ ทีนี้ถ้าเป็นในความสัมพันธ์ ของคู่ที่มองกันอยู่แล้วมันยังคลุมเครือนะคะ ซับซ้อนไม่ชัดเจน พวกคุณนะอาจจะ เหมือนไปนึกถึงคนเก่า คนที่เคยสร้างความรู้สึกดีให้กับชาวกุมลัคนากุมมากๆเลยนะคะ 6ถ้วย 5ถ้วย นึกถึงแต่ความรักในอดีตที่มันล้มที่มันจบไปแล้วไพ่เดทด้วยนะคะ คุณค่อนข้างกบตัวเองเอาไว้ในอดีต อย่างเช่นเป็นความรักที่ไม่ได้รับการยอมรับ หรือความรักที่มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เลย แต่มันยังฝังอยู่ในใจอยู่ในความรู้สึกของคุณนะ ทีนี้อาจจะมี ลักษณะคือความรักครั้งนี้ นะคะ คนเก่าอาจจะเหมือนวนเวียนกลับมาอยู่ในความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม หลายสิ่งหลายอย่างใช้เวลานะคะ เกิดจากความเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ หรือว่ามันเหมือนกลับมาคุยกันอีกรอบในเชิงของการเป็นที่ปรึกษา แต่ตัวคุณเนี่ยเหมือนพยายามเบรกความรู้สึกนะ หรือว่าคุณอาจจะรู้ว่าการคุยกับคนคนนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง คุณพยายามยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความถูกต้องทางศีลธรรมนะคะ ในเรื่องของการไม่ผิดศีลนะคะเนี่ยในสภาวะจิตใจของคุณความเป็นไพ่พระขึ้นมานะคะ ขอให้คุณเบรกใจตัวเองให้ได้ ห้ามใจตัวเองให้ได้นะคะ ถ้าคุณไปคุยกับคนที่มีเจ้าของ หรือความรักที่มันเป็นตัวเลือก ความรักที่ไม่สามารถจะเปิดเผยเป็นไปได้เลยเนี่ย นะคะ อ้อเชื่อว่าคุณงามความดีศีลธรรม นะคะมันจะเยอะมากกว่าในเรื่องของกิเลสทั้งหมดเลยคุณจะสามารถเอาชนะใจตัวเองได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนคุณอาจจะโฮทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้หยุดไว้เพียงเท่านี้นะคะเลือกที่จะ จบเคลียร์ในสิ่งที่คาราคาซังมาตั้งนานนะคะเพราะนั้นขอให้คุณแข่งกับใจตัวเองให้ได้เนาะ ทีนี้หลายๆคนนะคะคบในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ คืออาจจะเหนื่อยล้ามากๆนะอย่างที่บอกแหละว่าอะไรบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้คุณมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะมานั่งรอความรักที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะอยู่ในช่วงของการตัดอกตัดใจนะคะและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีรักตัวเองให้มากนะคะเนาะน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคนที่อยู่ในสถานะนี้นะคะส่วนสถานะสุดท้ายนะคะในสถานะคนโสดของชาวกุมลัคนากุม คนโสดคะรู้สึกว่านึกถึงแต่เรื่องราวเก่าๆคนเก่าในอดีตที่ผ่านมาหรือมันเป็นความรักความสุขในอดีตที่คุณไม่สามารถที่จะปล่อยวางความรู้สึกตรงนั้นได้รักในอดีตทำไมถึงล้มเหลวทำไมถึงผิดพลาดมันอาจจะเป็นการไม่ถูกยอมรับจากคนในบ้านคนในครอบครัวหรือว่าการถูกใส่ร้ายป้ายสีการถูกพยายามถูกแยกไม่ให้ได้คบกันนะคะแต่ว่าในใจของคุณยังนึกถึงเขาคนนี้อาจจะด้วยวันเวลาผ่านมามันเหมือนทำให้คุณเห็นอะไรหลายอย่างมากขึ้นและเกิดความรู้สึกเสียดายกับเขามากๆเลย นะคะในคนโสดซึ่งดูจากลักษณะของหน้าไพ่แล้ว อาจจะมีคนพยายามเข้ามา ชอบพอคุณแอบชอบปลื้มประทับใจในความสามารถในทัศนคติของคุณในความเป็นตัวของตัวเองของคุณนะคะแต่คุณยังไม่สามารถที่จะเปิดใจได้มันเป็นความกลัวมันเป็นความที่คุณไม่มั่นใจนะคะคุณมักจะมองว่าตัวเองตัวเล็กกว่าคนคนนั้นที่เข้ามาอยู่เสมอในเรื่องของฐานะทางการเงิน นะคะหน้าตาทางสังคมหรือว่า สภาพครอบครัวกลัวไม่ได้รับการยอมรับกลัวการถูกแบบ เหยียบย่ำศักดิ์ศรีประมาณนี้นะพอมันไพ่เด็ดขึ้นมาคุณค่อนข้างใช้เวลานานมากๆคุณอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนพูดคุยนะคะเป็นเพื่อนที่นานเหมือนกันนะกว่าจะได้คบนะคะแต่สุดท้ายถามว่าคนคนนี้เอาชนะใจชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดได้ไหมทำได้ค่ะเขาเป็นคนที่แน่วแน่มากเลยนะคะเป็นราศี พิจิกลัคนาพิจิกนะคะชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะหรือว่าเป็นคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากๆแต่คุณก็ยังกลัวที่จะเปิดใจเพราะมันมีความแตกต่างกันเยอะมากๆคุณไม่คิดเลยว่า คนที่เคยอาจจะแบบ ตั้งอุดมการณ์เอาไว้อะค่ะเขาเข้ามา นั้นช่วงเสน่ห์ช่วงการมีเสน่ห์แรงอยู่เหมือนกันนะคะจะมีคนนิยมชมชอบสนใจในตัวคุณนะคะอยากทำความรู้จักเนาะแต่ตัวคุณก็ยังปิดกั้นอยู่พอแล้วนะคะเปิดใจได้แล้วอย่าไปนึกถึงอะไรที่ มันเป็นความเจ็บปวดบางเรื่องนะคะ ให้มันเป็นเรื่องราวของอดีตอย่าไปรื้อฟื้นอย่าไปตอกย้ำแผลใจตรงนั้นนะคะ ลองให้โอกาสตัวเองนะคะ คุณมีค่ามากพอที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆ คนที่ดีและ เหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถคุยได้ แต่อาจจะเหมือนคุณอาจจะเปิดใจในความเป็นเพื่อนให้เขาก่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้ถามว่าได้คบกันไหมนะคะ ดูเป็น The Sun Queen of Pentacles และก็ The Magician แน่นอนแหละการพูดคุยในครั้งนี้มันย่อมพัฒนาได้ แต่ค่อยเป็นค่อยไป เพราะรักครั้งนี้ไม่ได้เน้นในเรื่องของการใช้อารมณ์ กลับกลายเป็นในเรื่องของการใช้สมองตรรกะความคิดนะคะ เหตุและผล ในการตัดสินใจเลือกเส้นทางความรักให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังมีแนวโน้มที่ควรจะได้ในสิ่งที่คู่ควร และคนคนนั้นก็มามอบคุณค่าให้คุณได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ที่เพียบพร้อมในเรื่องของคุณงามความดีในเรื่องของฐานะ หรือว่าในลักษณะของบุคลิกภาพที่ดูเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเรียนเก่ง วาทศิลป์ดีนะคะ แนวคิดของเขาดีมากๆเลย คุณอาจจะรู้สึกแบบว้าวกับในความที่เขาเป็นแบบตัวตนของเขานะคะเนาะติดอยู่อย่างเดียวไม่มั่นใจที่จะเปิดใจให้เขาเท่านั้นเองค่ะ เพราะกลัวทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลย ก็เลยค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ กับการตัดสินใจในครั้งนี้ แต่ดูแล้วสรุปแล้วคือก็มีโอกาสได้คบหาดูใจกันนะคะ เขาสามารถทำให้คุณเอาชนะใจคุณได้นะคะ สุดท้ายคุณจะเลือกได้ว่าใครคือคนที่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ อันนี้จะเป็นความรักของชาวกุมลัคนากุมนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะ ต้องขออภัยนะคะที่มาช้านะคะ delay มากๆเลยเพราะว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ <laughs> งานเยอะมากๆ overload มากเลยค่ะ ช่วงนี้ต้องขออภัยนะคะ ส่วนใครนะคะที่คุณสนใจดูดวงส่วนตัว ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ รีบมาจองคิวเนาะถ้าใครอยากดูนะคะ จองคิวล่วงหน้าและของเราจะเป็นการดูดวงออนไลน์เท่านั้นไม่มีการนัดพบเจอตัวนะคะเนาะก็หวังว่าจะได้คุยเป็นการส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ